สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภคะวะโห สิทธิชโย สิทธิราโภ สิทธิสุโขภวันตุเม อันพืชพันธุ์ธัญญาเวลาปลูก ยังออกลูกออกดอกเพิ่มผลผล คุณความดีไม่ได้จืดเหมือนพืชเดิม ยิ่งต่อเติมเสริมสียิ่งดีเอ่ย รู้อะไรไม่เท่าเต้ารู้สึก รู้สำนึกตึกตรองมองเห็นชั่ว รู้กับใจได้สำนึกรู้สึกกลัว รู้สึกกลัวเกรงผิดจะติดตน รู้สะกดอดจิตไม่คิดพัน รู้ยับยั้งสังเกตรู้เหตุผล รู้ดีชั่วถีห่างระหว่างตน รู้อดทนค้นคิดไม่ผิดเอ่ย เวลาวาลีไม่เคยคอยใครผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ไม่หวนคืนมาใหม่ได้ สิ่งที่เราทำไปแล้ว ก็ทำคืนไม่ได้เช่นกัน จากจุดเริ่มต้นอรุณขึ้นของวันนี้ จะสิ้นสุดลงเมื่อตะวันตกดิน ทุกเวลานาทีย่อมมีค่า อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป เพราะโอกาสหลุดลอยไปสร้างโอกาสไว้ ย่อมดีกว่าการรอคอยโอกาส เพราะการสร้างโอกาสเป็นความจริง คือสิ่งที่เรากระทำ การรอโอกาสเป็นแค่ความฝัน คือสิ่งที่เราคิดเท่านั้นเอง คติโบราณที่ได้กล่าวไว้ว่าหนูน้อยจงรีบเร่งพลาย เดี๋ยวตลาดจะวาย สายบัวจะเน่า เพราะสิ้นแสงเงินแสงทองเท่ากับสิ้นชีวิต หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายแห่งชีวิตเรา เราจะจมปลักอยู่กับอดีตอันขมขื่น อดีตอันแสนหวานที่ได้ผ่านไปแล้วกันนั่นหรือ หากวันนี้เราจะต้องตายจริงๆ แล้วสิ่งสุดท้ายในชีวิตของเราคืออะไร อาหารแสนอร่อย สุราอันเลิศรสกามอันชุ่มฉ่ำเพชรนิลจินดา พร้อมตำแหน่งจักรพรรดิที่จะมีมาให้เราในวันนี้ เราจะเจริญเพลินใจกับสิ่งเหล่านี้ได้ไหม ก่อนที่ดวงตาจะปิดสนิท ก่อนที่พิราจะกำเริบ ก่อนที่สมองหยุดสั่งงาน ก่อนที่ไออุ่นจะหมดไปและก่อนสิ้นลมหายใจ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินในวันนี้เราก็สิ้นใจ เรามิจฉาทิฏฐิจึงพากันเข้าใจว่า โลกหน้าไม่มีกฎแห่งกรรมไม่มี ตายไปแล้วก็จบแล้ว เมื่อมีความหมายใหญ่กันเมื่อมีชีวิตอยู่ก็เสพสุขให้เต็มที่ ฉันชีวิตจึงติดอยู่การกินการนอนการเสพเมถุนการเที่ยวเตะและการละเล่นต่างๆราคะก็คือเรื่องกาม โทสะก็คือเรื่องเกียรติโมหะคือเรื่องนอนเหล่านี้เป็นความหมายตรงๆไม่อ้อมค้อม ท่านทั้งหลาย ที่อาตมาได้บรรยายเรื่องหลักการเวียนว่ายตายเกิดมาพอสมควรแล้วนั้น ให้ท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณา ไม่มีอคติทางด้านไม่เชื่อมากเกินไป ถ้าท่านมีอคติไม่เชื่อท่านคงได้รับความรู้และความเข้าใจใหม่ๆเพิ่มขึ้น สำหรับท่านที่มีความเชื่อเป็นทุนอยู่แล้วก็คงได้กำลังใจเพิ่มขึ้นในการทำความดี หนีความชั่ว บางท่านต้องการความเข้าใจ เสียก่อนแล้วจึงเชื่อ แต่มีบางสิ่งบางอย่าง ที่เราต้องเชื่อเสียก่อนจึงเข้าใจ แม้จะเชื่อไม่หมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม เพราะความเชื่อ อันมีอยู่บ้างนั้น ทำให้เรา แสวงหาความจริงต่อไป เพื่อความรู้ อันถ่องแท้แน่นอน ในทฤษฎีที่เรียก เรื่องความรู้ของเซนต์ กัสติน นั้น เขาได้กล่าวไว้ว่า เราเข้าใจเพื่อจะได้เชื่อ และเราเชื่อเพื่อจะได้เข้าใจ บางสิ่งบางอย่างเราไม่เชื่อ นอกจากเราเข้าใจ แล้วก็มีบางอย่าง ที่เรา จะเข้าใจไม่ได้เลยถ้าเราไม่เชื่อ ปัญญาและศรัทธานั้นต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน พระพุทธศาสนาสอนเรื่องศรัทธา และปัญญาควบคู่กันไปเสมอ มีศรัทธาอย่างเดียว อาจเอียงไปทางงมงาย ได้ง่ายมีปัญญาแต่อย่างเดียว อาจเล่นเกินไป อธิถาวโต ประเภทคนล้มไม่พอดี มนุษย์เราได้พบความก้าวหน้าในวิชาการสาย อื่นๆมากและก็จริงแต่ในเรื่องชีวิต เรื่องจิตใจมนุษย์ยังมีความรู้น้อยเหลือเกิน กล่าวได้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ยังอยู่ชั้นอนุบาลของ โรงเรียนชีวิต จิตมนุษย์ส่วนใหญ่ยัง เยาว์อยู่มาก เยาว์ต่อความเป็นไปแห่งชีวิตของตนและของคนทั้งหลายอื่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตมากมายหลายเรื่อง จึงทำให้พวกเขาพิศวงงงงวยเป็นอันมาก ทำนองเดียวกับเด็กที่งงต่อเหตุการณ์ มาก อย่าง ซึ่งผู้ใหญ่เห็นเป็นเรื่องธรรมดา ทั้งนี้เป็นเพราะคน ส่วน มากไม่สนใจต่อเรื่องของชีวิต วิญญาณสนใจแต่เรื่องปากท้อง และสิ่งมอเมาต่างๆขาดการพัฒนา พัฒนาทางจิตแม้ท่านผู้ได้บรรลุ ความเจริญสูงสุดในทางจิตเช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้น ได้ชี้บอกและ นำไว้แล้วก็ตามแนะนำไว้แล้วก็ตาม มนุษย์ส่วนใหญ่ก็หาได้นำพาตัว คำต่อคำตักเตือนชี้แนะพร่ำสอนนั้นไม่ เหมือนเด็กน้อยไม่เข้าใจ และไม่นำพาต่อคำห้ามปราม และสั่งสอนของพ่อแม่ เอาแต่กินนอนเที่ยวเล่นสนุกสนานเท่านั้นเพราะเขายังเยาว์เกินไป ไม่อาจเข้าใจเหตุผลของพ่อแม่หรือผู้ปกครองได้การลงโทษ และรางวัลแห่งชีวิตนั้น เป็นกระบวนการธรรมชาติของหลักกรรมและการ เกิดใหม่ มนุษย์ จะเข้าใจชีวิตให้แจ่มแจ้ง มิได้เลยถ้าขาดความเข้าใจอย่างแท้จริงในเรื่องของหลักกรรมและการเกิดใหม่ การศึกษาเรียนรู้ การสังเกตทดสอบเรื่องกรรม และสังสารวัฏ จึงเป็นกุญแจดอกสำคัญ ไขไปสู่ความสว่างไสวในปัญหาชีวิต ยิ่งผู้ที่ฝึกจิตให้สะอาด สงบและสว่างได้มากเพียงใด ก็สามารถเข้าใจชีวิตทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันมากขึ้นเพียงเท่า เพียงนั้น ความ เข้าใจเรื่องชีวิตมีคุณค่าสูงกว่าความเข้าใจเรื่องอื่นๆเพราะปัจจัย ให้ชีวิตได้พบกับความสงบร่มเย็น ชนิดที่ผู้ไม่เข้าใจไม่อาจพบได้เลย เรื่องหลักกรรมและสงสารวัฏ เป็นซีกหนึ่งของพุทธศาสนาคือเป็น ซีกโลกียะ เมื่อนำเอาหลักอริยสัจ มาพิจารณาเรื่องตายเกิด ก็เป็นเรื่องของอริยสัจ สองขั้นข้อต้นคือทุกข์กับสมุทัย กล่าวคือตัณหาอันเป็นเหตุให้คนและสัตว์ยังต้องเกิดต่อไป เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องทุกข์กันต่อไป ในราตรีที่ตรัสรู้นั้นพระพุทธเจ้าทรงได้ฌานสาม ญาณสอง ข้อต้นก็เป็นพระญาณอันเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย และของพระองค์เองส่วนญาณที่สาม อัสวัคยานเป็นญาณอันเป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีคนเราเกิดมาเพียงชาติเดียวแล้ว การที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจะมีความหมายอะไรหนักหนา นิโรธและมรรคจะเป็นธรรมอันประเสริฐได้อย่างไร แต่เพราะมีกรรมมีการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองอริยสัจสี่จึงเป็น พยานอันล้ำลึก ของพระบรมศาสดา บางคนกล่าวว่าที่ว่าความเกิดเป็นทุกข์ นั่นหมายถึงความเกิดขึ้น ของกิเลสตัณหาในใจความเกิดขึ้นของอหังการ มังมการความยึดมั่น ของตัวเราของเราไม่ใช่การเกิดจากท้องแม่ ความเห็นนี้ มีส่วนถูกเหมือนกัน แต่แค่ไปเพราะการเกิดจากท้องแม่ก็เป็นทุกข์เหมือนกัน อย่างที่เห็นเห็น กันอยู่แล้วว่าอันหนึ่งถ้า ถือความเกิดที่ตัด ในนิเทศแห่งอริยสัจหมายถึงการเกิดขึ้นของอหังการ อม อมังการแล้วความแก่และความตายก็ควรจะ หมายถึงความแก่และความตายของอหังการมังมการด้วยเหมือนกัน ความตายของอหังการมังมการเป็นเหตุให้เกิดทุกข์หรือ ควรจะเป็นสุขอย่างยิ่งดังที่พุทธเจ้าตรัสว่าอมสมิงสวิโยเอตังเวปรมังสุขัง การถอน อัสมินะเสียได้ เป็นความสุขอย่างยิ่ง อีกอย่างหนึ่งในนิทัศน์ แห่งชาติ ในมหาสันติปสูตรก็ระบุชัดว่า หมายถึงการเกิดจากท้องแม่ มีพุทธพจน์ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจเป็นไฉนความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ที่ว่าความเกิดนั้นเป็นไฉน หมายถึงเกิดขึ้น การหยั่งลง การบังคับขึ้นใหม่ ของสัตว์ทั้งหลายในพวกสัตว์นั้นค่อยๆนั้นนั่นคือการปรากฏขึ้นแห่งขันธ์ การมีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายและใจ พุทธสุภาษิตนี้บ่งชัดที่เดียวว่าหมายถึงการเกิดขึ้นเป็นตัวตนจากท้องมารดา นอกจากนี้ยังมีหลักฐานอื่นๆอีกมาก แสดงว่า ความเกิด ที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้น หมายถึงการเกิดเป็นตัวตนเป็นบุคคลมีขันธ์และอายตนะ การเวียนว่ายตายเกิด และสิ้นสุดลงนั้นต่อเมื่อบุคคลผู้นั้นได้พัฒนาจิต ถึงที่สุดละกิเลสตัณหาได้สิ้นเชิง สิ้นกรรมอันเป็นเหตุให้เกิดอีก เรื่องกิเลสกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด จึงมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด และอย่างจำเป็นคือแยกกันไม่ได้ หลักกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด หรือสังสารวัฏจะเป็นหลักคำสอน สำคัญอย่างหนึ่งของพุทธศาสนา ดังพรรณนามาแล้วดังนั้น ชีวิตและความตาย ธรรมดาของสิ่งทั้งหลาย คือเกิดขึ้นดำรงอยู่ชั่วคราว และก็ดับไปความแตกสลายของรูปแห่ง สิ่งมีชีวิตนั่นเอง เรียกภาษาสามัญว่าตาย ในขณะที่ดำรงชีวิตอยู่ ด้วยความยุ่งยากลำบากนานาประการ ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเพื่อประคับประคองชีวิต ทั้งมนุษย์พืชสัตว์ต้องมีภาระหน้าหนักในการประคับประคองดำรงชีวิตทั้งสิ้น ชีวิตความทุกข์ความตายมาพร้อม กับการเกิด กล่าวเฉพาะมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานก่อน ความเดือดร้อน ของชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วาระแรก ที่จะคลอดจากครรภ์แม่มาสู่ภพใหม่เรียกได้ว่า เริ่มเข้าสู่ยุคแห่งทุกข์ต่างๆ ตั้งแต่การเสี่ยงอันตรายในการคลอด เมื่อคลอดแล้ว ก็ต้องพิชิตหน้าเผชิญหน้ากับความทุกข์ใหม่ๆที่ตน ไม่เคยประสบ หรือ มิฉะนั้น ก็ความทุกข์ซ้ำซากไปตลอด ชีวิต ความตายเป็นทางออก จากทุกข์ ชั่วระยะหนึ่ง หรืออาจจะเป็นจากทุกข์อย่างหนึ่งไปสู่ทุกข์อีกที่แปลกและใหม่อีกอย่างหนึ่ง ในรายที่คลอดยากทั้งเด็กและมารดาได้รับความทุกข์ทรมานมากเหลือเกิน ตายเสียในขณะคลอดก็มี ตายเสียในครรภ์ก็มี ออกจากครรภ์พร้อมด้วยการพิการ หรือมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานไปตลอดจนตายก็มี ชีวิตความทุกข์และความตาย ช่างสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เสียจริงๆ เมื่อออกจากครรภ์มารดามาสู่โลกนี้แล้ว แม้นไม่พิการอยู่ในสภาพตามปกติธรรมดาก็ต้องถูกความทุกข์ต่างๆบีบคั้นไม่เว้นใคร ได้เลยไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ชายหรือหญิงยากจนหรือมั่งมี สวยหรือขี้เหร่ล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของความทุกข์ทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความแก่ ความเจ็บและความตาย และความต้องพลัดพราก จากบุคคลและสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจ มนุษย์และสัตว์ทั้งทั่วไปจึงมีศรสองดอกเสียบอยู่ ดอกหนึ่งเสียบกาย คือทุกข์ทางกาย อีกดอกหนึ่งเสียบที่ใจคือทุกข์ทางใจ ซึ่งมีสาเหตุอยู่มากมาย จนสุดจะพรรณนาได้ บางคนบีบคั้นจนทนไม่ไหวต้องฆ่าตัวตาย ด้วยวิธีต่างๆเพื่อหนีทุกข์แต่ก็หาหนีได้พ้นไม่เขาต้องได้รับทุกข์ในภพหน้าอีก และอาจจะรุนแรงยิ่งกว่าทุกข์ในภพนี้ที่เขาได้รับอยู่แล้วเสียอีก จนกว่าเมื่อใดเขาได้กำหนดรู้ทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ แล้วละเหตุแห่งทุกข์เสียการติดตาม แห่งทุกข์นั้นก็จะสิ้นสิ้นลงเสร็จสิ้นลง บุคคลจะมียศอย่างไรมีทรัพย์มากเพียงใดบริวาร ล้นหลาอย่างไรก็ไม่พ้นที่จะต้องตกอยู่ในอำนาจของความแก่ ความเจ็บไข้และความตายในระหว่างมีชีวิต อยู่ก็ถูกความทุกข์ต่างๆลุกเล้าเบียดเบียนจน หาความสุขสำราญใจที่แท้จริง ได้ยาก หรือให้ติดต่อกันเป็นระยะนานๆได้ ความทุกข์เหล่านั้นเช่นความทุกข์ใจ คับแค้นใจเพราะเหตุต่างๆความต้องหนาวร้อนหิวกระหาย ปวดอุจจาระปัสสาวะซึ่งต้องบำบัดอยู่เสมอโรคภัยไข้เจ็บ ความถูกกิเลสเผาผลาญให้เร่าร้อน ความต้องทนทุกข์ทรมานเพราะผลของกรรมตน ความต้องรวมทุกข์ ด้วยผู้เกี่ยวข้อง การต้องแสวงหาอาหาร การทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่นที่ขัดแย้งกันเหล่านี้ล้วนเป็นทุกข์ของชีวิตทั้งสิ้น มันระลึกถึงความตายด้วยสติ การระลึกถึงความตายอยู่เนืองนิตเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง ท่านเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน ทำให้เกิดความสังเวชสลดใจ แต่ต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะและญาณ ความรู้ความเข้าใจตามความเป็นจริงมิฉะนั้นจะ แล้วก็ระลึกถึงความตายจะเกิดความสะดุด กลัวหวาดเสียวพรั่นพรึงไม่ได้ประโยชน์ การระลึกถึงความตายที่ได้ประโยชน์จะต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยดี ให้เห็นความตายของตนและผู้อื่นเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ ได้ความสังเวชสลดใจหมดความเพลิดเพลินในทางที่ผิดมีจิตคลายจากความโลภความโกรธและความหลง ให้เรา ระลึกอยู่เสมอว่าอีกไม่นาน เราต้องจากกันไป ความตายสองลักษณะความตายนั้นมีสองลักษณะคือตายในเวลาที่สมควรอย่างยิ่งอย่างหนึ่งท่านเรียกว่ากรรมมรณะเช่นตายเพราะชราหรือสิ้นอายุ และตายในเวลาที่ยังไม่ควรตายอย่างยิ่งท่านเรียกว่า อาการละมรณะเช่นตายเพราะถูกฆ่าตาย เพราะกรรมเก่ามาตัดรอนเกิดอุบัติเหตุปัสสาวะต้องตายลงไปอย่างนี้เป็น อาการมรณะความตายทั้งสองอย่าง ควรเป็นสังวัตถุคือเรียกอันเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสลดใจว่าโอ้หนอท่านผู้นี้ตายแล้วอย่างไรย่อมเป็นไปที่เราจะต้องตายอย่างนั้น บ้างวันใดวันหนึ่งในอนาคต สิ่งที่ประกันไม่ได้สี่ประการ พุทธองค์ตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายสิ่ง สี่ประเภทนี้ใครๆจะประกันไม่ได้เลยคือหนึ่ง ประกันสิ่งที่จะต้องแก่หรือทรุดโทรม เป็นธรรมดามิให้แก่หรือทรุดโทรม ไม่ได้สองประกันสิ่งที่มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา มิให้มีการเจ็บป่วยก็ไม่ได้สามประกันสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาไม่ให้ตายก็ไม่ได้ สี่ประกันกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วมิให้ผลเป็นความทุกข์ ความทุรนทุรายก็ไม่ได้ อิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ของความตายความตายนี้มีอิทธิพล ยิ่งใหญ่นักไม่มีใครสามารถต้านทานต่อสู้ด้วยวิธีใดๆได้เลยก้าวสู่ การก้าวสู่ปราสาทแห่งกษัตริย์ ยาธิราชและแม้ใน วงชีวิตของพระสัมมาพุทธเจ้าอย่างสง่าผ่าเผย ปราศจากความสะทกสะท้านใดๆเช่นเดียวกับการเข้าสู่กระท่อมน้อยของขอทาน มัจจุราชนี้เป็นตุลาการที่เที่ยงธรรมอย่าง นักไม่เคยลำเอียง หรือกินสินบนของใครเลยย่อมพิจารณา คดีตามบท พระอังการและคำพิพากษาด้วยถ้อยคำอันหนักแน่น เด็ดเดี่ยวไม่ฟังเสียงคัดค้านและขอร้องใครๆ ท่ามกลางเสียงคร่ำครวญอันระคมด้วยกลิ่นธูป เทียนนั้นท่านได้ ยื่นพระหัตถ์ออกกระชากให้ ความหวังของทุกคนหลุดลอย และทุกอย่างก็เป็นไปตามพระบัญชาของพระองค์ เมื่อมาถึงจุดนี้ความยิ่งใหญ่ของผู้ที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายก็จะกลายเป็น เพียงนิยาย ที่ไว้ให้ลูกหลานฟังเท่านั้น ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ฉะนั้นถึง วาระที่มนุษย์นั้น สภาพร่างกายธาตุขันธ์ ต้องแตกดับตามกาลตามเวลา จิตก็ต้องไปส่วนจิตธาตุขันธ์ก็ไปส่วนธาตุขันธ์ ฉะนั้น อาตมาก็ได้บรรยาย ภาวะกฎแห่งกรรมหรือ ผลที่จะส่งผลให้ท่านทั้งหลายเป็นไปด้วยอำนาจการกระทำ นั่นคือกฎแห่งกรรม ความตายเราหลีกหนีไม่พ้นฉะนั้นก่อนที่เราจะตาย เราได้ประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล อะไรไว้หรือยัง ถ้ายังไม่สร้างก็รีบทำเสียเถิด ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ วันนี้ก่อนจบรายการก็ขออนุโมทนาท่านประชัยเปียไพรัตน์ เพื่อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างถึงการเผยแผ่ธรรม ก่อนจบรายการอาตมาจะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ รวงเส ทุมุมีประมาณจงมีส่วนบุญมโนยผลนั้นข้ากระทำในการบันดล ได้ได้กระทำนบุพการเราใดเป็นทีปิยะทรงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพรานทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็นทั้งเราเป็นกลางมิชัย ชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดารก็ดูจากการเอาใดได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นเองโมทนาปนันส่วนบุญข้าให้พี่ไม่รู้พันขอมุเทวันนุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณและโมทนามีครานพระโมทนา ประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราจากเวรชีเป็นสุขีไม่มีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัด ความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์บุญพาจรัญเจริญ เจริญพร ปลาเชื่อมั่นในน้ำ แต่น้ำกลับต้มปลา ใบไม้เชื่อมั่นในลม แต่ลมกลับพัดมันล่วงหล่นไป ฉันเชื่อมั่นในเธอ แต่เธอกลับทำร้ายฉัน ต่อมาฉันได้รู้ว่า สิ่งที่ต้มปลาไม่ใช่น้ำ แต่เป็นไฟ สิ่งที่ทำร้ายฉันไม่ใช่เธอ แต่คือใจของฉันเอง พบเจอเพราะมีหนี้ที่ต้องใช้ แยกจากไปเพราะใช้หนี้หมดแล้ว วาสนาเกิดฉันได้พบเธอ ท่ามกลางผู้คน วาสนาหมด ฉันเห็นเธอกลับคืนสู่ฝูงชน ชีวิตคนก็แค่ทางผ่าน ไม่มีอะไร ที่วางไม่ได้
การแปรงฟันที่ไม่ทั่วถึงอาจไม่เพียงพอ เพราะในช่องปากของเราเต็มไปด้วยแบคทีเรียหลากหลายชนิด เรื่องกลิ่นปากต้องใช้ตัวช่วย แปรงตังมารีโรส น้ำยาบ้วนปาก มีสารสกัดธรรมชาติถึง สี่ ชนิด ประกอบด้วย Peppermint Oil Eucalyptus Oil Wintergreen Mint Oil และ Menthol อีกทั้งยังมีส่วนผสมของน้ำอัลคาไลน์ที่จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ปากสะอาดใส ไม่แสบปาก เพราะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ มั่นใจลมหายใจหอมสดชื่น มีทั้งรสชาติ cool mint หอมสดชื่นจากมิ้นท์ และ Herbal Ginger หอมกลิ่นธรรมชาติจากขิง หาซื้อแปรงตังมารีโรส น้ำยาบ้วนปากในช่องทางออนไลน์ได้ที่ ที พี ไอ Call Center หรือเว็บไซต์ ที พี ไอ Poline ไลน์ at ที พี ไอ Facebook ที พี ไอ Poline แอป Shopee และ Lazada หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นตามหน้าจอนี้